ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิด วันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้ คุณกำลังรอเงินอยู่หรือเปล่า หลายๆคนกำลังคิดจะเก็บเงินนะคะ คุณมีเรื่องกังวลใจเรื่องการเงิน คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง หลายๆคนรอเงินก้อนนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจเรื่องความรักนะคะ มีเรื่องไม่พอใจใครบางคนอยู่นะคะ ระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจของคุณนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและก็ไม่พอใจเกิดขึ้น ขับรถต้องระวังนิดนึง อย่าใจร้อนหงุดหงิดง่าย ระวังอารมณ์เสีย คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะคะ ช่วงนี้ระวังคำพูดของตัวเองด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะไปทะเลาะกับคนอื่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดินทางต้องระวังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุ ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน คุณมีโอกาสได้เงินก้อน หลายๆคนกำลังคิดที่จะเก็บเงิน คิดที่เอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สี ดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ สี่หนึ่งหนึ่ง ห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ